สะพานพระพุทธยอดฟ้าถูกบันทึกว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับรถและคนข้ามแห่งแรก ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน เป็นอนุสรณ์สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ ในสงครามโลกครั้งที่สองสะพานพระพุทธยอดฟ้าถูกระเบิดทำลายจนขาด ด้วยเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญใกล้กับโรงไฟฟ้าวัดเลียบ และวัดราชบูรณะราชวรวิหาร ที่ถูกระเบิดทำลายด้วยเช่นกัน เมื่อสงครามสงบ สหประชาชาติได้นำสะพานเบลีมาทอดให้ใช้ชั่วคราว จนถึงปีพุทธศักราช 2492 จึงได้บูรณะสะพานพุทธให้กลับมาใช้ได้ดังเดิม ภายหลังมีการสร้างสะพานสมเด็จพระปกเกล้าขึ้นคู่ขนานกัน เพื่อช่วยแบ่งเบาการจราจรของสะพานพุทธที่หนาแน่นขึ้น กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย